ปุ๊บ คุณสมปองเฮ้ย ยังไม่ เอา <laughs> ไม่โยง <laughs> ชื่อเดียวกันนะครับ ช่วยตอบหน่อยนะครับจะเป็นบุญคุณมากเลยครับห่วย ผมปวดคอมา3 ปีแล้วครับ มันต้องหักคอให้มันดังเรื่อยๆ 2-3 นาทีก็ต้องทำก็ต้องหักแล้วครับผม ถ้าไม่หักมันก็ปวดโอ้โห คอเอ๋ยคอเนาะ เคยเห็นคลิปหนึ่งไม่ใช่เหรอ คลิปนั้นโอ้โห ผู้คนดูกันอย่างมากมายมหาศาลเลยนะไอ้คอปวดปวดคอนะ อันนั้นคือเรื่องนั้นมาถึงเรื่องนี้ ชงเดี๋ยวนี้ กินเดี๋ยวนี้ yes เดี๋ยวนี้โอเคไหมโอเคนะถ้าโอเคเสียบไปดีหูนี่ ฟังเสียงลุงให้ดีเช่น ยังไม่พอก้ม เงย แหงนแหงนขึ้นบนหลังคาบ้านส่ายคอซ้ายขวาโยกเยก ยังไม่พอหัวไหล่ อกผายไหล่พึงปืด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 โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอมาหางงอกอดคอโยกเยกเสียงดังก็แก๊กเลย ว่าแล้วเฮ้ย เฮ้ย ห่วย มันไปไหนแล้ว ไม่ได้พูดเล่นนะ ถามว่าใช่ไหม ถ้าใช่ อย่าลืม พิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะจ๊ะฟังเสียงต่อครับ หายยังหายปวดหรือยังฮะหัวไหล่เบาหมดละ รับรองได้เลยเชื่อขนมแม่ยายกินก่อน รับรองว่า หายแง่แง่ เอาละ จบข่าวครับผม